สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot อีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์นะคะ ชาวราศีกันย์ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เราแบ่งการทำนายไพ่ออกเป็นสามกองเหมือนเดิมนะคะ กองแรกนะคะ เป็นคำทำนายสำหรับคนที่โสดค่ะ มีคนที่คุยอยู่แต่ว่าสถานะไม่ชัดเจนนะคะ กองที่สองค่ะ เป็นคำทำนายสำหรับคนที่มีคนที่คบ คนที่พูดคุยกันอยู่แล้ว ตกลงเป็นแฟนกันแล้วสถานะชัดเจนนะคะ กองที่สามค่ะ จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่แต่งงานแล้วค่ะ เป็นครอบครัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนโสดเลยนะคะว่าในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยจะเป็นอย่างไรนะคะ คนโสดคุณได้ไพ่ หนึ่งเหรียญค่ะ ไพ่แปดถ้วยค่ะ แล้วก็ไพ่สองถ้วยค่ะ เหมือนว่ามีคนเข้ามาหยิบยื่นมิตรภาพให้คุณนะคะ เขาดูจริงจังเลยแหละนะคะ สำหรับชาวราศีกันนะคะ ที่มีคนที่เข้ามาค่ะ เขาค่อนข้างที่จะตั้งใจเข้ามาแล้วก็มอบความรักนะคะ เหมือนกับว่าต้องการที่จะ สานสัมพันธ์ที่มั่นคงกับคุณนะคะ แต่ดูเหมือนคุณไม่ต้องการนะคะ เหมือนคุณไม่อยากจะจะรับความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะ ไม่ว่าเขาจะหยิบยื่นอะไรให้เหมือนคุณจะไม่สนใจนะคะ คุณไม่ได้อยากที่จะ เหมือนว่าจะอยากที่จะสานสัมพันธ์ต่อหรือว่าคุณไม่ได้อยากคบกับใคร เหมือนคุณจะอยากอยู่โสดของคุณนะคะ เหมือนว่าเขาให้อะไรมาคุณก็ไม่เอาเนาะ ไม่ว่าจะทำดีแค่ไหนเหมือนคุณก็จะจะไม่เอานะคะ ไม่อยากจะได้นะคะ แต่อีกใจลึกๆก็เหมือนคุณก็ อยากจะลองคบดูเหมือนกันนะเนี่ย อืม เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเหมือนว่า เข้ามาแล้วก็มั่นคงนะคะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคนโสดนะคะ ไพ่จะแนะนำคุณว่าอย่างไรนะคะสำหรับเดือนนี้ คุณได้ไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ Wheel of Fortune อ่ะมันเป็นไพ่ของความเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ ไพ่อาจจะแนะนำว่าถ้าบางสิ่งบางอย่างนะคะ โชคชะตาพามาให้พบกันนะคะ ให้คุณลองปล่อยให้มัน เหมือนว่า ลองปล่อยให้ให้โชคชะตาลองนำพาดูบ้างอะค่ะ เพราะบางครั้งการปิดกั้นของคุณน่ะ อาจจะทำให้คุณเสียโอกาสดีๆไปนะคะ แต่ว่าตรงนี้การตัดสินใจก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณนะคะว่าถ้าคุณไม่สบายใจที่จะคบเนี่ย มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณที่ที่คุณจะเลือกที่จะไม่คบได้นะคะ คุณก็ต้องมีเหตุผลส่วนตัวแหละเนาะ แต่ว่าถ้าคุณยังรู้สึกกังวลใจอะค่ะ เอ่อลองลองคบดูนะคะลองให้โชคชะตาในครั้งเนี้ย เอ่อลองลองใช้ชีวิตตามที่แบบเหมือนว่าเขาส่งคนดีๆมาให้และให้คุณลองลองพิจารณาดูกันแล้วกันนะคะสำหรับคนโสดเนาะ ค่ะเดี๋ยวจบคำทำนายของคนโสดและเรามาดูกันต่อว่า คนที่มีคู่นะคะในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ คุณได้ไพ่ The Chariot ค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะแล้วก็ไพ่เดทค่ะ เหมือนว่า นะคะ อืม คุณเนี่ย เหมือนไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ เหมือนคุณต้องเดินทางเยอะหรือว่าอยู่ห่างไกลกันนะคะสำหรับคนที่มีคนที่คบหรือว่าคุณคบคนไกลนะคะหรือว่าคุณคุณเหมือนว่า เป็นความรักระยะไกลอะค่ะทำให้คุณรู้สึกว่า เหมือนว่าคุณก็ต้องพยายามตลอดนะคะแล้วก็บางครั้งอะค่ะ เหมือนคุณอยากจะจบ อยากจะจบความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะคะคือ มันไม่เชิงเป็นการจบอะค่ะเหมือนอยากอยากที่จะขยับสถานะแล้วว่าเออไม่ไม่อยากที่จะเป็นการที่คบคบไกลๆแล้วนะคะ คุณพยายามที่จะกระตือรือร้นกับความสัมพันธ์นี้แต่นะคะมันเป็นมีไพ่ธาตุไฟขึ้นด้วยอะค่ะ เหมือนคุณค่อนข้างที่จะเร่งความสัมพันธ์นะคะซึ่งมันทำอาจจะ เหมือนทำให้ดูใจร้อนหรือว่าอาจจะค่อนข้างที่จะใช้คำพูดที่แรงกันอะไรอย่างเงี้ย นะคะให้คุณลดลดลงมานะคะหรือเป็นไปได้ว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนธาตุไฟนะคะอาจจะเป็นคนที่ คนที่คุณคบอยู่หรือว่าคนมีคนธาตุไฟอะค่ะเข้ามามีอิทธิพลกับชีวิตคุณนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะคนธาตุไฟก็คืออ่าคนที่เกิดในราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะคะ ซึ่งค่อนข้างจะใจร้อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าไพ่จะแนะนำอะไรสำหรับคนที่มีคนที่คบนะคะ คุณได้ไพ่ หนึ่งเหรียญค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะเป็นการแบบว่าเหมือนบอกว่าให้คุณมองมองความเป็นไปได้อะค่ะ ในการคบกันเหมือนว่าคุณคบคนไกลนะคะ บางท่านคบคนไกลอ่ะคุณลองมองซิว่าความเป็นไปได้ที่จะพัฒนานะคะมันเป็นไปได้สักแค่ไหนนะคะเพราะว่า ถึงคุณจะคุยกันไปคบกันไปอะค่ะแต่ว่าด้วยความที่ระยะมันไกลเนี่ยมันมันอาจจะทำให้อ่ามันไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ ทีนี้ให้คุณลอง เหมือนว่าดูความเป็นไปได้ว่าถ้าคุณขอ ให้มันเป็นแบบนู้นแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ คุณก็ต้องพิจารณาดูนะคะดูความเป็นไปได้สำหรับการพัฒนาหรือว่าความสัมพันธ์ที่มั่นคงเพิ่มขึ้นนะคะ จบคำทำนายนะคะสำหรับคนที่มีคนที่คบเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะคนที่มีครอบครัวเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะเดือนนี้คุณได้ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่เดอะสตาร์ค่ะ คู่ของคุณน่าจะเป็นคู่ที่เหมือนว่า ช่วยเหลือดูแลกันดีนะคะคุณน่าจะมีครอบครัวที่ที่ดีเลยอบอุ่นนะ ช่วยเหลือกันตลอดนะคะ มากกว่ามากกว่าการรักกันก็คือการให้ความรักความเมตตาและความช่วยเหลือกันตลอดนะคะ แต่ว่าเดือนนี้ค่ะเป็นเดือนที่คุณจะหยุดนะ คุณเหมือนจะหยุดหยุดเพื่อคิดว่าคุณจะทำอย่างไรคุณจะพัฒนายังไงกับกับครอบครัวคุณต่อหรือว่าคุณอยากให้มันไปในแนวทางไหนนะคะซึ่งเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่คุณคิดมันไม่ใช่มันไม่ใช่ปัญหานะคะเพียงแต่ว่าเหมือนเป็นเดือนที่คุณใช้เวลาในการฉุกคิดนะคะ แต่ว่าอะไรก็ตามที่คุณคิดจะทำนะคะหรือว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยนะคะมันน่าจะเป็นผลดีของคุณนะคะ เป็นความเป็นเป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในครอบครัวของคุณนะคะเพราะว่าคุณได้ไพ่เดอะสตาร์นะคะ ค่อนข้างดีเลยนะคะสำหรับชาวราศีกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำนะคะไพ่คำแนะนำเดือนนี้คุณได้ไพ่สามถ้วยค่ะเป็นไพ่ของการกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงกับช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ด้วยพอดีนะคะให้คุณใช้ โอกาสนี้ค่ะในการที่จะเหมือนว่าใช้เวลาดีๆร่วมกันนะคะกับคนในครอบครัวนะคะกับคู่ของคุณนะคะอาจจะมีเซอร์ไพรส์หรือว่า สร้างบรรยากาศให้มันดีนะคะเพื่อให้ความรักของคุณนะคะสดชื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จบคำทำนายของชาวราศีกันนะคะ ของเดือน กุมภาพันธ์นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Marine Tarot ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ